พวกนี้ร้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยบอกไม่พวกนี้ไม่ช่วยเลิกเล่นไอ้นี่ขาลากมาละ
เห็นเปล่า
อ่าเจ้าภาพเจ้าภาพมองหน้าดิมองหน้าหน่อยอ่าเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะฮะ อ๋อ
ยายคิดว่าน้องชายเธอไปส่งของมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วก็ไล่พวกนี้ไม่ช่วยมันยกหน่อยลูกของคน
เหตุการณ์นะเหตุการณ์โดนยิงโดนยิง แล้วหลบหนีเข้ามาในบ้าน กำลังเรียกมูลนิธิและตำรวจเข้ามาช่วยกันเอาคนเจ็บไป โรงพยาบาล
ห้องไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ยืนดูดีๆเดี๋ยวมาริโอมาด้วยนะ
ห้องไหนเนี่ย
ฮะ เนาะ
คนเยอะนะ
มันเป็นหน่วยเดียวที่มัน
พี่ แบบไปบ้านหรือว่าไง